แทนคำนั้นไปแล้วป่ะ นี่คือแบบไงเขินแทนทำไมก่อน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลงค่ะ วันนี้จะเป็นเพลงที่เพื่อนๆขอมาเยอะมาก แต่นั้นไม่มีเวลามาทำให้สักทีนะคะ พอดีว่าช่วงนี้ติดเกมนิดหน่อย <laughs> นั่นก็คือเพลงของพี่ ILLSLICK ค่ะ คำคำเดียว featuring กับ LILY นะคะ เหมือนว่าคุณ LILY เนี่ยจะเป็นแฟนพี่อิวนะคะ เท่ว่ะทำเพลงมีแฟน feat อ่ะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงพี่อิวคือการันตีอยู่แล้วเนาะ ก่อนไปฟังฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ อย่าเป็นเพื่อนฟังเพลงไปด้วยกันนานๆ1 2 3
Just tell me about what's the deal.
เสียงน่ารักจัด
เธอมันขี้แงไม่ต้องมาแอคว่าด้านชา
อุ๊ย เท่ว่ะทำเป็นตัวหนังสือ
เหมือนตอนเรายังเด็กเธอแอบเอารถที่บ้านมา
อะ
ฉันยิ้มทำเป็นไม่รู้ตอนเธอมารับที่บ้านช้า
แอบมารถที่บ้านมา
But I know who you are, who you really are. เหมือนเธอไม่เคยพูดเลย ตอนที่เราเจอหน้ากัน เห็นเธอพิมพ์ไม่เยอะพิมพ์ไม่เยอะแต่ก็ไม่ว่ากัน ฉันยังไม่ได้พูดเลย หายไปทีละ5 วัน But I know who you are,
ติดอะ ให้ทีละอ้าวหันอะ
who you really are.
เพียงคำคำเดียว but I can tell how I feel เธอคิดฉันไร just tell me girl what's the deal เพียงคำคำเดียวอย่าปล่อยให้คิดไปคนเดียว
อ๋อแบบ เพียงคำคำ เดียวคำนั้นน่ะเหรอ
'Cause I know who you are, who you really are. ฉันหวังว่าเธอโอเคดี You know who I am like KD ฉันจะไม่ร้องเธอยังไม่รู้สึกดี Better call me Kyrie แค่ให้รู้ I know who you are ฉันติดรูปเธอเต็มห้องนอน You're fucking superstar แค่ให้รู้ว่า You a superstar กันตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาได้ได้พันนาเป็นแต่นานาฮะ
ทำเท่มากเลยอะเนื้อเพลงแม่งอยู่ทุกที่อย่าง
Baby girl, I'ma make you mine I'ma make you mine I need you by my side girl I'ma make you mine เพียงคำคำเดียว
เงี้ย โอ้ I'll make you mine
but I can tell how I feel เธอคิดฉันไร just tell me girl what's the deal เพียงคำคำเดียวอย่าปล่อยให้คิดไปคนเดียว 'Cause I know who you are, who you really are. ตอนนั้นฉันไม่มีตังค์ไม่มีใครรักที่จะอยากฟัง ฉันแค่เพียงทำเพลงให้คนที่โตไม่อยากลำบากฟัง แม้ว่าเราต้องจากกัน ฉันคงไม่ต้องฝากฟัง ฉันให้การกระทำมันแทนทุกคำที่พูดจากปากฉัน เธอจึงทำให้ฉันมองเห็นคุณค่าตัวเองในดินแดนที่เสื้อผ้านั้นมีค่ากว่าเพลง
นี่มันเพลงรักนี่ จากที่เราฟังเพลงแบบ hurt hurt มาเยอะแล้วอ่ะ
เห็นเธอที่โบสถ์ทุกวันอาทิตย์ฉันอธิษฐานและได้แต่คิดไม่กล้าไปทักเธอเพียงคำคำเดียว
โอ้ยน่ารัก
but I can tell how I feel. Let me be hard back past that week like devil. เพียงคำคำเดียวอย่าปล่อยให้คิดไปคนเดียว 'Cause I know who you are, who you really are.
ชอบตรงนี้อ่ะ
แค่ให้รู้ I know who you are. ฉันสักชื่อเธอไว้ที่ตัว You're fucking superstar แค่ให้รู้ว่า You a superstar กันตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาไม่ได้พรรณนาเป็นแต่แต่นาฮะ
อู้ เขามีรูปด้วยนะ โอ้ น่ารัก
Baby girl, I'ma make you mine, I'ma make you mine. I need you by my side, girl, I'ma make you mine.
เฮ้ยโรแมนติกเกิน น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักกว่าการ featuring เลยคือแบบ detail ทุกอย่างที่ใส่ลงไปอ่ะ โอ้ ไอเราไปเขินแทนทำไมก่อน เออ เอาดี น่ารักมากเลย เรารู้พอยต์ของเพลงแล้วฮะ คำคำเดียว ขึ้นมาน่ารักมากเลยนะ เสียงพี่ลิลลี่อ่ะ เธอมันขี้แงไม่ต้องมา act ว่าด้านชา เหมือนตอนเราเป็นเด็กเลยแอบเอารถที่บ้านมา น่ารักอ่ะ และชอบเสียงตรงที่แบบ who you really are มาก มันแบบ มันมุนมากอ่ะ คือแบบได้จัดฉันยังไม่พูดเลยหายไปทีละ5วัน คือติดจัด คุณพี่จะหายไปทีละ5วันไม่ได้นะคะ เพียงคำคำเดียว but I can't tell how I feel แต่เพลงนี้มันก็คือแบบแทนคำนั้นไปแล้วป่ะ นี่คือแบบไง เขินแทนทำไมก่อน มันน่ารักอะยิ่งตอนหลังๆที่เป็นภาพโพลารอยด์แล้วคือใส่ภาพพี่ลิลลี่ไปด้วยแบบโคตรโรแมนติกอะ คือเพลงที่แบบหลายๆเพลงที่ปล่อยมาช่วงหลังๆคือเราเห็นเพลงเศร้าๆเยอะใช่ไหมคะ นั้นได้ไม่คิดว่าเพลงนี้จะมาแนวรัก น่ารักมากค่ะ mood ดีมาก เหมือนเราเห็น MV ประมาณนี้ไปตั้งแต่ Like Kobe แล้วใช่ไหมคะ คือแบบเท่มากอะโอเคค่ะ ขอบคุณที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะ อยู่เป็นเพื่อนเฟิร์นไปด้วยกันนานๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีเพลงอะไรก็ลองขอได้เลยด้านล่างนะ จะพยายามทำให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ขอโทษที่ไม่ค่อยลงคลิปด้วยนะ เพราะว่าตัดไม่ทันเนาะ ไว้เจอกันนะคะ